โยกกี่รอบ สวัสดีครับสวัสดีผู้ติดตาม6ล้อเปื้อนฝุ่นครับผม สวัสดีทุกคนทุกท่านเลยนะครับ วันนี้เราอยู่ที่อรัญญประเทศครับผม เข้ามาเยี่ยมเยือนทีมงานนัดนิวโคราชหน่อยนะ กำกับงานเองเลยครับ วันนี้ผมพาดูรถใหม่ของ ทีมงาน นัดนิวโคราชนะ ฮีโน่ครับผม ตัวนี้เป็น FTR 240 เจ้าตำรับอูช่างบิ๊กครับ นี่ครับ คันนี้เลย น้องใหม่น้องใหม่น้องใหม่จริงๆครับคันนี้ฮีโน่ คันเก่านี้เป็นตำนานไปแล้วนะครับ มาในรูปแบบโฉมใหม่ กระบะ เปิดข้างได้ครับ รอบนี้ วันนี้มีรถกี่คันครับเนี่ย ใหญ่ๆเลยครับ เสียงเงียบมากเลย เบิ้ลตัดนะคันนี้ ก็ เดี๋ยวเรา วิ่งรอ แมคโครของพี่เขตไปนะ พี่เขตก็ว่าจะหลังสงกรานต์ครับจะเข้า อ่ะ ต่อเนื่องครับไม่ไกลครับไปกลับก็ราวๆ5 กิโลเมตร คุณปู มาแล้วครับคุณปู โอ้ ยางก้าวเหมือนกันนะคันนี้นะ นครปฐม ต่ออู้ ต่อ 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 ในยางระเบิด มีตอครับ เครื่องเท่าไหร่เนาะคันนี้ ก็ น่าจะ เกิน3 ไร่แล้วครับที่ถมๆไว้ โอ้เป็นดำยิงหลังนะคันนี้ ดำ ยิงข้างหลังครับ อู้ดำใหญ่มากเลย กระบอกดำใหญ่มากเลยครับ รถคันนี้มัน เครื่องเท่าไหร่กันเนี่ย เครื่องเท่าไหร่150โอ้150มีสโลครับเครื่อง อี คือ โอ้มีโบด้วยครับ EH 150แรงม้าครับ บวก เทอร์โบอินเตอร์นะ แต่มี slow ครับคันนี้ ไปแล้ว รถไถก็เริ่มเก็บงานแล้วครับ จะส่งงาน ให้ครบ3 ไร่นะ เดี๋ยวมารอชมคันต่อไปแล้วกันครับ ใครจะเข้ามา อ่ะต่อเลยครับมาแล้วครับ แล้วแต่ปุ๊ มาถึงที่เทแล้วครับมาถึงหน้างานแล้ว อะไรวะ <laughs> โอ้ยแหนบลั่นเลยอะ รถเท่าแก่เด้อเอาไว้หน่อย <laughs> ถ้าแกเล่นแมคโครตัวใหญ่นี่ มันก็รอไม่ค่อยนานนะครับ โบกรถเองเลย โบกตลอดเลยนะไม่ต้องไปไหนนะ เดี๋ยวเทสเปะสปะ <laughs> อ่ะแล้วแต่ปูดำนะครับ คุ้นหน้าคุ้นตาครับ ผ่านหลายๆคลิปมา สำหรับทีมงานนัดนิวโคราชนะ เอ๊เจ้าเอวอ่อนยังไม่เสร็จบ่ได้ข่าวว่า ยกชุดเฟืองท้ายใหม่ครับเจ้าเออ่อน น่าจะยังไม่เสร็จนะ เนิบเนิบนิ่มๆ เอารถมันติดเครื่องไหมเนี่ยทำไมไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยวะ อันนี้เงียบที่สุดแล้วครับคันนี้ผมว่านะ
แรงงานบอกว่านางไทยจะโทษถามที่นี่โอ้
ไหนเอาพูดออกไหมดิ โบกรถอะโบกให้มันดีๆหน่อยบอกงี้
นี่จะเที่ยว
หาเที่ยวพอแล้ว
โอ้เนี่ยนั่งเด่นนี่นะ
<laughs> ไปแล้วครับแล้วแต่ปุ๊ อ่ะ เดี๋ยวชมคันต่อไปแล้วกันครับผมน่าจะไล่ๆกันเข้ามาแหละมาไหมต่อไหม หน้างานอยู่ที่ อรัญญประเทศครับหลังโรงเรียนพวงคาม17 ไร่ครับเหมา ชมคันต่อไปเลยครับ มาแล้ว เสีย เรียกเสียชัดเลยไหมคันนี้ <laughs> เหยียบหน่อยสิ เอ้ยอุยตรุม งานแปลงแบบนี้ก็อย่างนี้แหละครับ ต้องเล่นแบบนี้ครับ แต่ว่า เป็นงานเที่ยวนี้ แคบๆนี้ไม่ได้กินเลยนะครับ รถเข้าไม่ถึง ผมขอขับสักวันได้ไหมเนี่ย24เนี่ย อ๋อ พี่จิตแรงน่าดูเว้ย remap มาด้วยนะครับ remap มาทุกคันเลยครับ เอ๊ทะเบียน33นี่ไม่เห็นนะวันนี้ไปไหน เดี๋ยวสอบถามหน่อยสิ ทะเบียน33ไปไหน ทะเบียน33ไปไหน กำลังมา ไปแล้วครับ ทัดสาย burn burn ทุกรูขุมขน <laughs> อ่ะเดี๋ยวชมคันต่อไปครับผม ก็ระดับ ได้แล้วนะ ครบ3ไร่แล้วครับเดี๋ยวเก็บงานแล้วก็ ส่งงานเบิก2ไร่เบิก3ไร่เบิกครับ เราจบแปลงไม่มีหมุนแน่นอน <laughs> เดี๋ยวชมกันต่อไปแล้วกันครับ ใครจะเข้ามา ต่อจากทัดสายเบิร์น อ่ะ มาแล้วครับเป็นเมกาครับผม อีสุเมกานะ ยาง9ครับ อ้าว ไปไหนวะ มันดูหรือเปล่านี่ ต่อเด้อต่อเด้อ เอ้ย ดำครับ เครื่องเท่าไหร่กันนี่ เครื่องเท่าไหร่210 210แรงม้า น่าจะไม่มีโบไม่ได้ยินเสียงเลย โอ้ กระทะเรเดียนตัวนี้ ไปแล้วครับ ครบยัง ไปแล้วครับ ครบยัง อ่ะเดี๋ยวรอชมคันต่อไปครับใครจะเข้ามา อ่ะมาแล้วครับ33ก็ อุยตะลุมมาเลยทีเดียวนะ อิดอัดอิดอัดอิดอัด รถไอชัดมันแหนบหักมันเปลี่ยนหรือยังวะ แหนบหัก4ตัวครับ <laughs> คันของ เจ้าทัดสายเบิร์น โอ้ อ้าว ครบแล้วนี่คันนี้เป็นคันแรก แต่ว่ารถก็ยังมาไม่หมดหรอกครับไม่รู้ว่า เอาไป ทำอยู่หรือเปล่าหรือยังไงนะ ตัวท้ายเลยตัวท้ายเลยตัวท้าย ลั่นๆเลย เอ้ย ครบคันแล้วครับ แต่ยังไม่เห็นอีก2คันนะ วันนี้ รถทีมงานนัดนิว โอเคครับไปเดี๋ยวเราไปวิ่งงานกันต่อครับ ถ่ายคลิปหน้างานอัปเดตหน้างานแต่ละวันแต่ละพื้นที่ ให้ผู้ติดตามได้ชมกัน ขอบคุณนะครับท่านไหนที่กดไลค์กดแชร์นะครับ ขอบคุณ ผู้ที่กดติดตามทุกคนนะครับที่เข้ามาดู สำหรับคลิปนี้ขอลาไปเพียงเท่านี้แล้วกันครับ สวัสดีครับ